เช้านี้ลุกมานอนรอรับหม่ามี๊ตรงนี้ หม่ามี๊เดินลงมาจากบันไดก็มาเจอเขาอยู่ตรงนี้ แต่ตอนกลางคืนเขานอนที่นอนของเขานะคะ เตี้ยครับ ตื่นแล้ว ไปออกกำลังกายกันเร็ว ไปสวนกันเร็ว เตี้ยคงงงอะนะว่าหม่ามี๊ครับ หม่ามี๊ทำงานที่บ้าน เตี้ยก็ไม่ต้องทำงาน แล้วทำไมเราต้องตื่นเช้า รีบไปสวนทุกวันด้วยคะ ก็เพราะว่าถ้าไปช้ารถมันติดไงครับลูกครับ แต่วันนี้วันเสาร์นะครับหม่ามี๊ วันเสาร์รถก็มันติดนะครับ ถึงวันเสาร์รถจะไม่ติด แต่ว่ามันจะร้อนนะครับลูกครับ เราจะต้องรีบไปสวนนะ เพราะว่าเนี่ย 7 โมงมันก็ร้อนแล้ว แล้วหนูจะต้องอยู่สวนถึง 8 โมงนะ เพราะหม่ามี๊ให้หนู 2 ชั่วโมงเลยนะ ใครก็จะได้เยอะเหมือนหนูอะฮะ หมาอื่นเนี่ยหม่ามี๊ไปอ่านแล้วนะ หมาเล็กหมาใหญ่หมากลางเนี่ยเขาออกกำลังกายวันละชั่วโมงก็พอ เตี้ยเช้า 2 ชั่วโมง เย็นอีก 40 นาทีนะ สายอีก 5 นาทีนะ โอ้โห ออกกำลังกายเยอะมาก แล้วมันทำไมก็มันยังอ้วนอยู่อะ ออกเยอะขนาดนี้ทำไมยังอ้วนอยู่อะ หม่ามี๊ลดขนมหนูแล้วนะ ของป้าแดงที่เคยได้วันละ 2 ชิ้น แต่ที่เป็นไก่อบแห้งเหลือวันละชิ้นนะ นมเม็ดวันละเม็ดก็ เอ้ย วันละ 2 เม็ดก็เหลือวันละเม็ด โอเคไหม โอเคนะ โอเคนะ โอเค นี่จับมือกันแล้ว จับมือกันแล้ว โอเค อ้าว โอเคปะ เอาจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บ เมื่อกี้ก็จุ๊บไปแล้วล่ะ จุ๊บอีก หม่ามี๊จุ๊บหนูได้ทั้งวันเลย จุ๊บได้ตลอดเวลาเลย ไปกันไป ไป มีเปิดม่านแล้ว เปิดม่านแล้วนะ อุ้ย เปิดม่านแล้วก็ยังไม่ลุก เปิดม่านแล้วนะ เปิดม่านแล้วก็ยังไม่ลุก เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อเช้ามันฝนตกนี่ เปิดประตูเลยนะ นี่เปิดประตูกระจกแล้วนะ ตอนนี้ฝนมันหยุดตกแล้วลูก มันตกตอนตี 4 ตี 5มันก็หยุดแล้ว ไม่ไปหรอครับสวนอะ ฮะ อยู่บ้านครับหม่ามี๊ครับ รักบ้านมากครับ <laughs>